จากคะแนนการทำแบบทดสอบ ที เอส ไอ Risk Profile Questionnaire จากการจากผลประเมินความเสี่ยงของสมาชิกในกลุ่มมีผลดังนี้ก็คือ มีกลุ่ม Conservative จำนวน หนึ่ง คน มีผล Moderate จำนวน เก้า คน มีผล Aggressive จำนวน หนึ่ง คนนะคะ ซึ่งสัดส่วนของกลุ่ม Moderate มีสัดส่วนที่มากกว่า ทำให้สรุปได้ว่ากลุ่มของเรามีผลประเมินความเสี่ยงแบบ Moderate คือรับความเสี่ยงได้ปานกลาง การเลือกสไตล์การลงทุนนะคะ จากการพูดคุยกันภายในกลุ่มทำให้สรุปการเลือกสไตล์การลงทุนทั้งหมด สาม ตัวก็คือ หนึ่ง Blue Chip หุ้นที่มีขนาดใหญ่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ แต่อาจมีผลตอบแทนน้อยกว่าหุ้นชนิดอื่น สอง Growth มีผลดำเนินงานหรือกำไรเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมเดียวกัน สาม Market Capitalize มีมูลค่าตลาดมาก ๆ ติด เอส อี ที ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ สาเหตุที่เลือก สาม ตัวนี้เนื่องจากสมาชิกภายในกลุ่มมีสไตล์การลงทุนแบบ moderate ก็คือลงทุนที่มีความเสี่ยงปานกลาง ทำให้พอตัดสินใจเลือกหุ้นแล้ว ภายในกลุ่มได้ตัดสินใจเลือกหุ้นตัวแรกก็คือ Blue Chip คือที่มีขนาดใหญ่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ ถึงแม้ว่าจะมีผลตอบแทนที่น้อยกว่าหุ้นชนิดอื่น ทำให้ไม่ต้องกังวลมากกว่าบริษัทที่จะล้มละลายหรือขาดทุนมากนัก หุ้นตัวที่สองก็คือ หุ้นชนิด growth คือหุ้นที่มีผลการดำเนินการหรือกำไรที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย เพราะคิดว่าถ้าเราเลือกอุตสาหกรรมชนิดใดชนิดหนึ่งที่มันที่มันเกี่ยวกับช่วงจังหวะหรือสถานการณ์ ที่ตรงก็จะทำให้ได้ผลตอบแทนที่สูง และหุ้นตัวสุดท้ายก็คือ speculative คือหุ้นที่เก็งกำไรมากๆ โดยสมาชิกภายในกลุ่มมีความคิดเห็นว่า อยากได้หุ้นเอาไว้เก็งกำไร หรือคิดว่าหุ้นจะมีราคาสูงขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดยจากการพูดคุยกันภายในกลุ่มนะคะ กลุ่มของเราได้ทำการเลือกหุ้นบริษัทมาทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันค่ะ โดยตัวแรกคือหุ้น เอ โอ ที ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทประเภทโลจิสติกส์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดไปทั่วโลก เอ โอ ที เป็นหุ้นตัวแรกที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ โดยตอนแรกที่เอาหุ้นตัวนี้มาจากงาน assignment แรกเนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ และมีผลประกอบการใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่อนข้างสูง คิดว่าน่าจะมีรายละเอียดข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียด และได้มีการทำ portfolio ที่ทำให้เห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ จึงได้มีการซื้อหุ้นในจำนวนที่น้อยกว่าหุ้นตัวอื่น แต่ทางกลุ่มเรายังคิดว่าเมื่อประเทศไทยมีการเปิดประเทศ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น หรือสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็น่าจะทำให้หุ้นตัวนี้เพิ่มสูงขึ้นในอนาคตค่ะ ตัวที่ สอง คือหุ้น บี อี ซี ของบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนค่ะ หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อของช่อง สาม เป็นหมวดประเภทสื่อและสิ่งพิมพ์ โดยเหตุผลที่เลือกมาจากการที่ บี อี ซี มีรายได้จากโฆษณาที่จะเพิ่มสูงขึ้น โดยบริษัทมีการปรับเวลาการออกอากาศละครให้ยาวนานมากขึ้น และมีละครใหม่ๆ รวมถึงมีการขายลิขสิทธิ์ละครที่เพิ่มขึ้น เพราะบริษัทได้มีการขยายตัวแทนจำหน่าย คอนเทนต์ใหม่ๆ บนแพลตฟอร์มใหม่ๆ เช่น ไลน์ ที วี วิว และได้มีการปรับโครงสร้างทางธุรกิจ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบริหาร อีกทั้งบริษัทยังได้มีการเปิดตัว ซี เอช ที Plus Premium ด้วยค่ะ
โดย ซี เอช สาม Plus Premium นะคะ จะมายกระดับความสนุกของผู้ชมแบบที่ไม่เคยได้รับมาก่อน เป็นแบบ Exclusive Content รวมทั้งมีการนำฟีเจอร์เนี่ยมาเพิ่มความสนุกของผู้ชมเข้าไปมากขึ้น และมีกิจกรรมพิเศษที่ไว้สำหรับสมาชิก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีการตั้งเป้ายอดสมัครสมาชิกเนี่ยทั้งหมด ห้าแสน คนค่ะ
ตัวที่สามนะคะที่เราเลือกนะคะก็คือหุ้น เค ที ซี นะคะของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะก็คือหลายปีที่ผ่านมานะคะบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะหรือ เค ที ซี เนี่ยจัดเป็นหุ้น growth stock นะคะหรือเป็นหุ้นเติบโตค่ะโชว์ผลงานเติบโตนะคะทั้งรายได้แล้วก็กำไรระดับสูงนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะอย่างต่อเนื่องเลยโดยมีธุรกิจสามขาหลักนะคะได้แก่สินเชื่อบัตรเครดิตค่ะสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถค่ะ การเติบโตนะคะโดยปีหกสี่เนี่ยคาดว่าผลแนวโน้มผลประกอบการนะคะที่จะกลับมาฟื้นตัวดีกว่าที่เราคาดไว้เพราะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะกลุ่มธนาคารแล้วก็ธุรกิจทางการเงินเนี่ยพวกกลุ่มพวกนี้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มากนักนะคะสะท้อนนะคะการเอ่อจากการที่แพร่ระบาดระลอกแรกเมื่อปีที่แล้วนะคะเอ่อซึ่งกลุ่มเอ่อ non-bank นะคะก็ยังมีผลประกอบการที่ดีแล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลพอร์ตสินเชื่อของลูกหนี้ได้นะคะถัดมาคือแนวโน้มผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเอ่อ ซึ่งประเมินนะคะภาพรวมทั้งกลุ่มว่ารายได้น่าจะเติบโตเฉลี่ย สิบถึงห้า ขออภัยค่ะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยมีแนวโน้มเติบโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นตัวที่สี่ที่เลือกนะคะก็คือหุ้นนะคะ J Mart นะคะของบริษัท J Mart จำกัดมหาชนนะคะซึ่งอยู่ในหมวดเอ่อธุรกิจเทคโนโลยีนะคะสารสนเทศแล้วก็สื่อการสื่อสารปัจจุบันนะคะบริษัทมีสถานะเป็น Holding Company นะคะหรือประกอบธุรกิจลงทุนในธุรกิจอื่นนะคะโดยมีธุรกิจหลักของบริษัทแกนคือจำหน่ายทั้งค้าปลีกและค้าส่งโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่หลักทุกรายนะคะและผู้ให้บริการทุกเครือข่ายนะคะรวมไปถึงการขยายธุรกิจเข้าไปในตลาดจัดจำหน่ายกล้องดิจิตอลนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอีกด้วยนะคะ เจมาร์ทนะคะอยู่ในสถานะบริษัทโฮลดิ้งที่มีกลยุทธ์การลงทุนแบบ Investment Holding Company นะคะ มีธุรกิจที่แตกต่างนะคะ โดยเป็นผู้นำในธุรกิจด้านการเงิน ค้าปลีก แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ทำให้กลุ่มธุรกิจนะคะ ขออภัยค่ะ ทำให้กลุ่มบริษัทนะคะมี Ecosystem เนี่ยที่แข็งแกร่งมากนะคะ สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจบริหารหนี้ของบริษัท เจ เอ็ม ที Network Services นะคะ จำกัดมหาชนหรือ เจ เอ็ม ที นะคะ ที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นกลุ่มบริษัทแรกๆเลยที่เข้ามารุกตลาดบริหารหนี้จนสำเร็จนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้นำในธุรกิจบริหารหนี้นะคะ ด้วยคุณภาพแบบไม่มีหลักประกันรายใหญ่ของประเทศค่ะ อีกทั้งบริษัทนะคะยังอยู่ระหว่างพูดคุยกับพันธมิตรอื่นๆนะคะ เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ เนื่องจากนะคะความโดดเด่นในพลังนะคะ Synergy นะคะ แล้วก็นำมีการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจค้าปลีกและการเงินได้อย่างชัดเจนนะคะ จึงมั่นใจได้ว่า อาจจะได้เห็นความร่วมมือใหม่ๆนะคะ ที่จะสามารถที่จะสร้างการเติบโตภายในกลุ่มบริษัทได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตค่ะ ย้ำความมั่นใจนะคะ ก็คือบริษัทเนี่ยวางเป้าหมายปีนี้ก็คือมีกำไรเติบโตต่อเนื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวที่ ห้า หุ้นซิงเกอร์ของบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน อยู่ในหมวดธุรกิจพาณิชย์ ทำธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าซิงเกอร์ เช่น จักรเย็บผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านต่างๆ นอกจากนี้ยังจำหน่ายธุรกิจเชิงพาณิชย์ เช่น เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการเกษตร ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือออนไลน์ ตู้เติมน้ำมันแบบหยอดเหรียญ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างครอบคลุม ทั้งกลุ่มลูกค้าบ้านและกลุ่มลูกค้าเชิงพาณิชย์ ผ่านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ อีกทั้งช่วงโควิด สิบเก้า หุ้นของซิงเกอร์ไม่ค่อยได้รับผลกระทบ แถมยังวิ่ง สี่ บาท ค่อนข้างกระโดดจากจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องที่ สิบห้า บาท โดยมีการวิเคราะห์ว่ากำไรของซิงเกอร์จะเติบโตอย่างโดดเด่นในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งปีอีกด้วย ประเด็นที่น่าสนใจแบ่งออกเป็น หนึ่ง ยอดขายสินค้าของแบรนด์ซิงเกอร์ไม่ได้ถูกกระทบช่วงปิดเมือง สอง สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์เติบโต สาม การเก็บหนี้ยังทำได้ดี การตั้งสำรองอยู่ในระดับปกติ สี่ ผู้ขายเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสี่ พันรายมาเป็น สองพัน รายทั่วประเทศ สะท้อนว่าสินค้าของบริษัทซิงเกอร์ได้รับความนิยมและรองรับเศรษฐกิจชุมชนที่จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าในเมือง ห้า ต้นทุนลดลงจากการตั้งสำรองที่เป็นปกติ
การทำ Stock Selection และการจัดพอร์ตโฟลิโอ จากตารางได้มีการเลือกหุ้นทั้งหมด ห้า ตัว จากจำนวนเงิน ห้าแสน บาท หุ้นตัวแรกเป็นหุ้น เอ โอ ที ราคาปิดตลาดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท ได้ซื้อหุ้นจำนวน ห้าร้อย หุ้น รวมเป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หุ้นตัวที่สองเป็นหุ้น บี อี ซี ราคาปิดตลาดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ คือ เก้าจุดศูนย์ห้า บาท ได้ซื้อหุ้นจำนวน ห้าพัน หุ้น รวมเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท หุ้นตัวที่สาม คือหุ้น เค ที ซี ราคาปิดตลาดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ได้ซื้อหุ้นจำนวน หนึ่งพัน หุ้น เป็นเงิน หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท หุ้นตัวที่สี่ คือหุ้น เจมาร์ท ราคาปิดตลาดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท ได้ซื้อหุ้นจำนวน หกพันห้าร้อย หุ้น รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และหุ้นตัวที่ห้า เป็นหุ้นซิงเกอร์ ราคาปิดตลาดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ สามสิบเอ็ด บาท ได้ซื้อหุ้นจำนวน ห้าพัน หุ้น รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยรวมเป็นเงินทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นหกพัน บาท ได้เป็นเงินที่เหลือจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เงินจำนวนที่เหลือเอาไปฝาก และได้กำหนดผลตอบแทนคาดหวังไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายตอบแทนคือ สองหมื่นห้าพัน บาท ทำให้เมื่อทำการรวมเงินต้นและผลตอบแทน สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเงินจำนวนเท่ากับหรือมากกว่า ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
จากการที่เราได้ทราบราคาหุ้นในแต่ละวันนั้นทำให้เราได้รู้ราคาขึ้นลงของหุ้นในแต่ละวันทำให้เราได้ทราบว่าหุ้นที่เราซื้อมา ในช่วงแรกบางตัวมีอัตราต่ำกว่าราคาที่เราซื้อมา แต่พอเราได้ลองขายในวันที่ เก้า มีนาทำให้เราได้ทราบอีกว่าหุ้นทุกตัวของเราที่ซื้อมานั้น มีราคาสูงกว่าราคาที่ซื้อ ทำให้ทางเราคิดว่าเราตัดสินใจเลือกหุ้นได้ถูกตัว อีกทั้งเรายังคิดอีกว่า เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายหรือสถานการณ์โควิดได้หายไปเนี่ย หุ้นทุกตัวที่เราซื้อมาในพอร์ตเนี่ย น่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะหุ้น เอ โอ ที ที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับท่าอากาศยาน จะมีการปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจาก มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้น ขอบคุณค่ะ